และตอนนี้เราล่องเรือในงาน Motor Expo
Motor Expo อ่าสวัสดีค่ะคุณผู้ช
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ม พบกับ Joy Boat Channel นะคะ แล้วก็พบกับจุ๋มอีกแล้วค่ะ
ปิ๊กครับ
บอยครับ
ค่ะพวกเรา สาม คนตอนนี้อยู่ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ซึ่งเราอยู่ที่ Joy Boat Platform อีกเช่นเดิมนะคะ แต่ปีนี้ไม่เดิมตรงที่ว่ามีอะไรน่าสนใจเยอะแยะเลยใช่ไหมคะพี่ปิ๊กคะ
นี่จริงๆต้องเริ่มจากบูธเอ่อเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับที่ท่านเอ่อมีพระอัจฉริยภาพทางด้านทรงเรือใบนะครับเราเนี่ยได้รับความอนุเคราะห์จากทางการกีฬาแห่งประเทศไทยแล้วก็ทางสมาคมเรือใบแห่งประเทศไทยเนี่ยจัดแสดงนิทรรศการตรงบริเวณ
ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ
Joy Boat Platform ตรงนี้เลย
อืม ค่ะ
นอกจากบูธนั้นเนี่ยจริงๆแล้วปีนี้เรามีเรือมากมายนะรวมกันเนี่ยมากกว่า ยี่สิบห้า แบรนด์
อื
มาร่วมกันออกงานในปีนี้
ม ค่ะ จะบอกว่าพอพูดถึงเรือนะ อยากล่องเรือมากเลยอ่ะ พวกเราจะชวนคุณผู้ชมไปล่องเรือกันนะคะ ว่าวันนี้เรามีเรืออะไรน่าสนใจ
ครับ
แล้วเรือของเราที่จะพาไปชมมีไฮไลท์อะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเรือที่น่าสนใจในครั้งนี้คืออะไรบ้างค่ะ
ครับ
ตามมา
อ่
โอเคครับ
เลยค่ะ
า
ตามมาเลยค่ะ
และตอนนี้เราล่องเรือในงาน Motor Expo
Motor Expo โห อลังการมาก นี่ถือว่าอลังการสุดๆเลยนะคะเนี่ย ไม่เคยรู้สึกว่าเราจะอยู่สูงขนาดนี้
เป็นไงครับพี่จุ๋ม
ลมเย็นมากเลยพี่บอยผมปลิวเลยเนี่ย
<laughs> นี่พร้อมจะล่องเรือมากครับชุดพร้อม
จอดที่ไหนดีคะลำนี้ <laughs>
บรรยากาศพร้อมแต่วันนี้บรรยากาศของเราเนี่ยจะแปลกไปนะครับคือเรากำลังล่องเรือ
ใช
อยู่ท่ามกลางงานรถยนต์ครับผม
่ อ้าว นี่เราอยู่บนบกเหรอ อ้าวนึกอยู่ในน้ำ <laughs> คุณผู้ชมคะพิเศษมากๆเลยนะคะ
<laughs> เรายกเรือขึ้นบกครับ
วันนี้เราอยู่กับลำที่ชื่อว่า Fairline
สามสิบสาม
สามสิบสาม เป็นรุ่นสปอร์ตนะคะ แล้วก็แบบว่าอารมณ์สปอร์ตมาก เพราะว่าลำนี้มาจากอังกฤษพี่บอย
ใช่เดี๋ยวเราไปดูกัน
ใช่ แล้วตอนนี้นะคะจุ๋มอยู่กับคุณฮาวเวิร์ดแล้วค่ะ ซึ่งเป็นผู้รู้นะคะ เรื่องของเรือลำนี้ค่ะ เรามาถามคุณฮาวเวิร์ดดีกว่าว่าลำนี้มีความพิเศษยังไงบ้าง คุณฮาวเวิร์ด can you explain about เอฟ thirty-three?
สวัสดีครับ and welcome aboard the Fairline F thirty-three.
โอ้ยมีแพลตฟอร์มด้วยนะคะ เป็นไฮดรอลิกด้วยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเอาเก้าอี้นะคะ move เข้ามาแล้วมันนั่งรวมกันนะคะ เป็น หก คนรวมกันก็ได้ หรือจะเอาพับลงไปให้เป็นเตียงนอนใหญ่ก็ได้ เหมือนเรือที่เป็น Transformer ได้ด้วยเลยค่ะ โอ้ยมีที่ทำน้ำแข็งด้วยค่ะ
Fridge,
ตู้เย็นก็มีนะ
more storage in here, and we have obviously the outside barbecue hob.
คะ มีเตาด้วยนะคะ แล้วก็มีที่ชักล้างนะคะ สามารถที่จะทานอาหารเสร็จล้างได้เลยนะคะสำหรับเรือลำ สามสิบสาม นี่นะคะ ไม่น่าเชื่อ ที่ขับเรือก็ง่ายนะคะ มีตัว drift ที่จะสามารถจอดได้ง่าย ๆเลยนะคะ แล้วยังไม่พอนะคะ เป็นเครื่องยนต์ของ Volvo ด้วย แล้วก็ดีเซลด้วยประหยัดค่ะ โอ้ นี่นะคะ คุณผู้ชมค่ะ
Very comfortable.
เห็นแล้วแบบว่าตอนแรกข้างนอกก็ไม่ได้อยู่ใหญ่มาก แต่พอเรามานั่งอยู่ใน living room นะคะ เป็นห้อง living room หรือว่าห้องรับแขกที่ใหญ่เลย สามารถจะนั่งได้ประมาณอย่างน้อยๆเนี่ย six people, right? About six to
Easily to sit round here.
Yes, six to seven โอ้ย easy มากเลยนะคะสำหรับถ้าเกิดว่าเรานั่งดูจะรู้ว่าถ้าเข้ามาในเรือเรารู้สึกว่ามันใหญ่มากเลย โอ้โห นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าตอนนี้ทานอาหารเสร็จใช่ไหมคะ ห้องรับแขกดูเหมือนจะไม่ต้องการแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะทำเอาโต๊ะนี้นะคะ พับลงไปนะคะ แล้วก็กลายเป็นห้องนอนได้อีกหนึ่งห้องนะคะ แถมเมื่อกี้แอบเห็นมีห้องนอนใหญ่อีกหนึ่งห้อง แล้วก็มีห้องน้ำส่วนกลางด้วยนะคะ ถือว่าเป็นเรือที่ครบเครื่องจริงๆสำหรับไซส์ สามสิบสาม ฟุตนะคะ และแล้วพี่บอยของเราก็มาร่องเรือใบนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับลำของเบนาโทนะคะ First สิบแปด หรือว่าลำขนาด สิบแปดฟุตนะคะ
อืม
ซึ่งต้องบอกนะคะว่าลำนี้นะคะ มีท้องเรืออยู่ตรงกลาง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเล่นเรือใบชนิดนี้ของเบนาโทเนี่ยก็จะทำให้ไม่โคลงเคลงนะคะ บังคับเรือได้ง่ายขึ้น แล้วนั่งได้ถึง สี่ คนเลยพี่บอยคะ
อืม แล้ววัสดุเขาเนี่ยนะครับ ตัวก้านใบเนี่ยทำมาจากคาร์บอน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะลดน้ำหนัก แล้วก็จะทำให้การเล่นเรือใบเนี่ย
ค่ะ
สามารถวิ่งได้เร็วขึ้น แล้วก็ใช้แรงน้อยลง
เดี๋ยวเราไปดูลำอื่นกันมาพี่บอยมาเต็มเลย
ได้ครับ
ยังมีอีกเยอะเลยมาเร็วๆๆพี่บอยและตอนนี้นะคะ จุ๋มก็อยู่ที่เรือ Exopower ยี่สิบสอง นะคะ ซึ่งเป็นเรือที่ launch มาได้ไม่นานนะคะ แล้วไซส์ ยี่สิบสอง นะคะเป็นไซส์ที่กระทัดรัดมาก ซึ่งต้องบอกนะคะว่าคนที่ดีไซน์ลำนี้นะคะ ได้มีการทำ อาร์ แอนด์ ดี มากมายนะคะ เพราะว่าอยากจะให้ผู้ที่ใช้เรือ ผู้ที่ขับขี่เรือนะคะ มีความรู้สึกว่าสะดวกสบาย แล้วก็ฟังก์ชันทุกอย่างเนี่ยเป็นไปอย่างลงตัวมากๆเลยนะคะ แล้วต้องบอกนะคะว่าเรือลำนี้นะคะเพิ่งได้รางวัลมานะคะ คุณอากันคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Can you explain about the reward that you just mentioned?
So the, the best of boat winner was awarded to Axopar last month in November in, in uh, Berlin in Germany. And the award was best for beginners. So for people who are new to boating, people who want
เมื่อกี้คุณฮักก็อธิบายนะคะว่าสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยเล่นเรือนะคะ Exopower ยี่สิบสอง นะคะ เป็นเรือที่ได้รับการยอมรับ แล้วก็ได้รางวัลจากที่ประเทศเยอรมันด้วยนะคะ ที่บอกว่าสำหรับคนที่หน้าใหม่ยังไม่เคยเล่นเรือนะคะลำนี้ได้รับรางวัลชนะเลิศ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าลำอื่นๆมีความน่าสนใจอะไรอีกกันบ้างนะคะ มาเลยค่ะ
แล้วก็หลังจากที่เราดูลำยี่สิบสองฟุตแล้วนะครับ เราก็ยังอยู่กับ Axopar อยู่ เราพบกับคุณปุ๋ยครับจากบริษัท
ครับผม
Axopar ลำนี้เป็นไซส์กี่ฟุตครับพี่
ครับ เออลำนี้ ยี่สิบแปด ฟุตครับ
ยี่สิบแปด ฟุตเหรอครับ
เป็นรุ่น T-Top Feature ก็มีมีห้องน้ำครับ แล้วก็เครื่องเป็นเครื่อง Mercury รุ่นใหม่เอ่อสามร้อย แรงม้า
โอ้สามร้อยแรงม้าเลยนะครับ บนเรือไซส์ยี่สิบแปด
แปดฟุต
ฟุต แรงมากเลยนะพี่ ใครที่ชอบความเร็วนะครับ ผมว่าน่าสนใจมากๆนะครับลำนี้ ตอนนี้มีราคาพิเศษไหมฮะ
ก็เราตั้งไว้ตอนนี้อยู่ที่ห้าล้านแปดไม่ต้องรอเป็นปี
จาก เจ็ด ล้านกว่านะครับ
ครับ
แต่ตอนนี้สั่งมาแล้วนะครับ ได้ราคาพิเศษด้วย ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่าครับ
ได้ครับ
ครับ นี่ครับที่เขาบอกว่ามีห้องน้ำในเรือไซส์ ยี่สิบแปด ฟุต และไม่ใช่ห้องน้ำเล็กๆนะครับ มันเริ่มเลยนะครับผม โอ้โห เดี๋ยวเราไปดูข้างในเรือกัน ก็เป็นเรือสไตล์สปอร์ตนะพี่
ครับผม แล้วก็ทั้งเก้าอี้คนขับสองตัวหน้าก็หันหน้ามาได้
อืม
แล้วก็
อ๋อ สามารถหมุนกลับได้ด้วย
หมุนกลับได้ แล้วก็เป็นโต๊ะทานข้าว
อ๋อโอ้โห
ในเรือ
ลำนี้เราได้รางวัลด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเอ่อเมื่อตอนออกมาเมื่อปี สองพันยี่สิบ ได้รางวัล Best of Boat
อืม
ของทางอเมริกา
อ๋อครับ
นะครับ
สำหรับลำนี้นะครับ ใครชอบความเร็วนะครับ ต้องมาติดต่อพี่ปุ๋ยเลยครับ ผมว่ามันเจ๋งมากๆเลยครับ ครับ แล้วจาก Axopar นะครับ เดี๋ยวเราตัดไปหาพี่ปิ๊กดีกว่าครับ รู้สึกว่าพี่ปิ๊กกำลังจะไปดูพวกกิจกรรมทางน้ำ เป็นของเล่นทางน้ำเยอะแยะมากมายครับ เดี๋ยวไปดูที่พี่ปิ๊กเลยครับ
ระหว่างที่เรารอจุ๋มกับบอยขึ้นเรือลำถัดไปนะครับ เรามาดูกิจกรรมทางน้ำบ้างนะครับ ว่ามีอะไรพิเศษบ้าง สวัสดีครับพี่อนันต์
สวัสดีครับพี่ติ๊กครับครับสบายดีครับ
สวัสดีครับ ปีนี้มีอะไรอัปเดตให้พวกเราฟังบ้างครับ
ครับผมจากปีที่แล้วนะครับได้รับความกรุณาจากคุณติ๊กนะครับตัว Jet Surf ก็ได้รับความนิยมในทันทีนะครับส่วนปีนี้นะครับเรามีของใหม่ครับเอาไว้สำหรับช่วยเหลือคนครับชื่อว่า เอ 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 พี นะครับ Bodyboard นะครับผลิตมาจากประเทศอังกฤษนะครับซึ่งมาถึงเขาดีไซน์ไว้สำหรับไว้ช่วยคนตกน้ำโดยเฉพาะเลยซึ่งมาถึงเขาสามารถทำความเร็วได้ประมาณยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้เร็วเหมือนกันนะฮะ
ในครับแล้วก็เวลา run time เนี่ยนะครับมันวิ่งได้ประมาณเก้าสิบนาทีต่อชาร์จเนี่ย Rescue Team เนี่ยสามารถยกลงน้ำแล้วก็ไปช่วยเหลือได้ทันการ
อันนี้คือคล่องตัวน้ำหนักเบา
นี่ก็ห้องตัวน้ำหนักเบามีความเร็วใช่ครับใช้ระบบไฟฟ้าเป็นตัวขับเคลื่อน
ยกง่าย อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นมาถึงเนี่ยมันสามารถช่วยชีวิตคนได้จริงถ้าเกิดมีโอกาสว่างอยากจะทดสอบทดลองมาที่อนันต์คลับนะครับที่เมืองทองธานีเล็กทะเลสาบเมืองทองได้ครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ทะเลสาบ อืมโอเคขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะกลับไปดูจุ๋มกับบอยกันต่อครับว่าเรือลำต่อไปของเขาเนี่ยจะมีอะไรดีไปดูกันครับ
ครับ แล้วตอนนี้เราอยู่ที่บูธของ Motorfield ครับ กับคุณหนูดีนะครับ
ค่ะ
ปีนี้ Motorfield เอาอะไรเข้ามาในงาน Join Boat Platform ครับ
เรามีเอ่ออุปกรณ์เล่นกีฬาทางน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกชูชีพอะไรต่างๆเนี่ยจากแบรนด์ของ Jet Pilot นะคะ
อืม
แล้วก็เครื่องเล่นทางน้ำนะคะ จากแบรนด์ว้าวค่ะ
อืม
ค่ะ ตัวนั้นนะคะจะเป็นเหมือนเอ่อกีฬาทางน้ำแบบใหม่อะค่ะที่หลายคนเนี่ยจะใช้ชื่อเรียกกันว่า
อืม
e-foil ซึ่งเราเป็นตัวแทนจำหน่ายจากแบรนด์ของ
อ๋อ
Fliteboard จากออสเตรเลียค่ะ
อืม อื
ใช่แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเราก็มีการเปิดจองตัว
ม
Kawasaki Jet Ski ด้วยนะคะ ในงานนี้ค่ะ
อืม
เรือตัวนี้เราก็มีนำมาโชว์ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ Sackjaw นะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์มาจากเอ่อฟินแลนด์นะคะ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยก็เรานำมาโชว์ด้วยกันถึง สอง ลำนะคะ โดยขนาดอยู่คร่าวๆประมาณ สิบเก้าจุดหก ฟุตนะคะ
ครับ
ตัวนี้เนี่ยเป็นที่นิยมนะคะ แล้วก็ได้รับความสนใจมากๆจากลูกค้าหลาย ๆท่านเลย
ดูเป็นเรือที่สปอร์ตมากเลยนะครับ น่าจะทำความเร็วได้ดีมาก
ใช่ ใช่ค่ะ เนื่องจากว่าน้ำหนักเรือที่เบานะคะ แล้วก็เอ่อรูปทรงของเขาเนี่ยทำให้มีความปราดเปรียวในการขับขี่ ก็นอกจาก Sackjaw ที่เรานำมาโชว์ในงานนะคะ ก็จะมีอีกแบรนด์หนึ่งเป็นแบรนด์ World Cat นะคะ จากอเมริกาค่ะ
อืม ครับ ตัว World World Cat เนี่ยมันเด่นยังไงครับ
เอ่อเนื่องจากว่า World Cat นะคะ เป็นแบรนด์ที่ทำเรือสองท้องมาโดยเฉพาะเลยนะคะ ก็คือเรือที่รู้จักกันโดยทั่วไปในชื่อที่เรียกว่า catamaran นะคะ
อืม
ซึ่งตัว World Cat เนี่ยเป็นแบรนด์มาจากอเมริกา เป็นแบรนด์ที่เขาขึ้นชื่อในเรื่องของการทำเรือสองท้องอยู่แล้วด้วยค่ะ
อืม ครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูคุณจุ๋มครับว่าเขาจะพาไปชมเรือยอชต์ในงานนี้แบรนด์ไหนบ้าง
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ประเทศอิตาลีนั่นเอง อ๋อไม่ใช่ค่ะเปล่าค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บูธของ V Yacht Asia นะคะ บริษัทนี้นะคะก็นำเข้าเรือทั้งหมด สาม ยี่ห้อด้วยกันจากประเทศอิตาลีนะคะ นั่นก็คือ Riva Pershing นะคะ แล้วก็ Ferretti ซึ่งเป็นแบรนด์ระดับโลกเลยนะคะ
ลำนี้คือ Riva เจ็ดสิบหก ค่ะ อยู่ที่โอเชียนมารีนาพัทยาค่ะ
แล้วก็สนนราคาประมาณเท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านค่ะ
หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ เอกลักษณ์มันก็จะเป็นแนวสปอร์ตนะคะ วัยรุ่นจะชอบกันเยอะค่ะ แตกต่างจาก Ferretti อะค่ะ ที่จะแนวหรูหราไฮโซค่ะในนี้มี สาม ห้องนอนค่ะแล้วก็มีห้องลูกเรือ
แล้วก็
แล้วก็ห้องน้ำลูกเรือ
ค่ะ
แล้วก็ห้องห้องน้ำข้างบน สอง ห้องน้ำค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพาไปชมนะคะ เรายังมีแบรนด์จากประเทศอังกฤษให้ชมด้วยนะคะ ไปดูกันดีกว่าค่ะ มาค่ะ และตอนนี้นะคะ จุ๋มก็มาอยู่ที่บูธที่ขายเรือของประเทศอังกฤษแบรนด์ Princess นั่นเองค่ะ แล้วก็อยู่คุณมิงนะคะ ซึ่งคุณมิงจะเป็นคนที่อธิบายได้เลยว่า Princess มีความโดดเด่นเอกลักษณ์ยังไงคะ
ก็แบรนด์ Princess นะคะก็จะเป็นแบรนด์เรือยอชต์นะคะจากประเทศอังกฤษที่เราอะนะคะนำเข้าและจัดจำหน่ายอยู่ค่ะในวันนี้นะคะคุณพี่จุ๋มก็ได้อยู่ข้างๆกับเรือโมเดลของเรา
จ้ะ อืม ใช่ ใหญ่มาก นี่ขนาดโมเดลนะยังดูใหญ่ขนาดนี้เลย
ใช่
อันนี้ไซส์อะไรคะ
ใช่ค่ะ สามสิบห้าเมตรค่ะถือว่าเป็นรุ่นธงรุ่นท็อปของ
อืม
Princess ก็จะมีทุกๆห้องเป็นห้อง ensuite นะคะมีห้าห้องนอน
ค่ะ ห้าห้องนอนคุณผู้ชม
ใช่ค่ะใช่
ในเรือจริงนี่ต้องใหญ่มากเลยนะคะ
ใช่ถือว่าเป็นซูเปอร์ยอชต์
สนนราคาไซส์นี้ถ้าเกิดมาประเทศไทยเนี่ยจะประมาณเท่าไหร่คุณมิง
เอ่อประมาณสามร้อยล้าน
สามร้อยล้านค่ะคุณผู้ชม
สามร้อยถึงสี่ร้อยล้านนะคะขึ้นอยู่กับ
โอ้โห
option ที่ลูกค้าเลือก
แล้วเคยจำหน่ายหรือว่ามีเจ้าของอยู่ในประเทศไทยบ้างหรือยังคะ
ค่ะ จริงๆแล้วก็มีแล้วตอนนี้
อุ้ยอยากเห็นของจริง วันนี้ไม่อยากจะเป็นเจ้าของ ถ้าอยากจะเช่า ก็นี่เลยค่ะ
<laughs>
ที่ Boat Lagoon
ถูกต้องค่ะ
ได้เลยนะคะ โอ้โห พี่บอยค่ะ เป็นการร่องเรือที่อยู่ใน Impact เมืองทองธานีแบบคุ้มค่ามาก
นอกจากผู้ที่สนใจเรื่องเรือ เราตั้งใจที่จะมาเปิดประสบการณ์ใหม่สำหรับคนที่สนใจยานยนต์อย่างเช่นรถยนต์นะครับ ให้มองว่าเรือเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้ไกลตัวอย่างที่คิดนะมันมีความสุขง่ายๆที่ใกล้ตัวมากกว่านั้นนะครับ
ค่ะ ใช่เลย
เราเป็นการเปิดประสบการณ์แล้วก็ในปีนี้เราก็จะเห็นว่าคนที่สนใจรถยนต์หันมาเริ่มสนใจเรือมากขึ้นมากขึ้น
ถูกต้องถูกต้องเลย
นะครับ
แล้วก็ราคาจริงๆแล้วเนี่ย หลักเริ่มต้นหลักล้านต้นๆ
ใช่ใช่
ค่ะเพราะฉะนั้นคนที่จะมีเรือได้ไม่จำเป็นต้องมีเงินหลายสิบล้าน แต่ตอนนี้มีเงินหลักแสนหลักล้านก็เป็นเจ้าของเรือ แล้วสามารถจะหาความสุขในรูปแบบใหม่ได้ง่ายๆค่ะ
ใช่ ครับ แล้วเราก็หวังว่านะครับว่าปีนี้นะครับ ผู้ประกอบการเราประมาณนี้
ค่ะ
ยี่สิบกว่าแบรนด์ เราคาดว่าปีหน้าเราจะทำได้ใหญ่กว่านี้
ถูกต้อง
ดีกว่านี้นะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมมาติดตามดูกันที่งาน
ค่ะ
Motor Expo ในปี สองพันยี่สิบสอง
ใช่ มีอะไรดีๆ อย่างแน่นอนสำหรับ
ครับ
Joy Boat Platform นะคะ
และในขณะเดียวกันเราก็คงจะมีคลิปวิดีโอดีๆ อย่างเงี้ยเพื่อถ่ายทอดประสบการณ์นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูให้หายคิดถึงกันไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ แล้วก็สำหรับเทปนี้นะคะ เราก็ต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับ Joy Boat Channel นะคะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ